ฮัลโหลที่รัก พรุ่งนี้ก็จะวันเกิดเขาแล้วนะ เขาอยากได้กระเป๋าใบใหม่จังเลยอ่ะตัวเองซื้อให้เขาหน่อยนะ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 
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เงินเดือนออกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ตั้งใจทำงาน มาครับเชิญครับ ครับ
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 ชมแชมป์วันนี้เงินเดือนออกเราไปเที่ยวกันไหม
เออโทษทีว่ะกูมีธุระอะกูไปไม่ได้จริงๆ
เอา ทำไมอย่างนั้นหรอวะ
ขอโทษทีนะไว้วันหลังแล้วกัน
เออโอเคโอเค ไอชมไปเปล่า
มึงไปเหอะ กูไม่ค่อยอยากไปว่ะ อีกอย่างภาระหนี้สินกูเยอะ กูไม่อยากใช้เงินสิ้นเปลืองว่ะ มึงคงเข้าใจกูนะ
เออเออกูเข้าใจมึงเว้ยงั้นกูไปก่อนนะเว้ย เฮ้ยชง พอจะมีเงินให้กูยืมไหมวะ กูมีเงินเหลือแค่สามพันเองอ่ะกูต้องเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถว่ะ
ก็พอมีอยู่ มึงอยากยืมเท่าไหร่อ่ะ
งั้นกูขอยืมมึงเก้าพันได้ไหมวะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเดี๋ยวกูจะเอามาคืนให้
แป๊บนะ กูดูก่อน
อ่าโอเค
อันนี้เก้าพันพอดี
เฮ้ยขอบคุณเว้ย ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก พรุ่งนี้ก็จะวันเกิดเขาแล้วนะ เขาอยากได้กระเป๋าใบใหม่จังเลยอ่ะตัวเองซื้อให้เขาหน่อยนะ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 
ได้สิเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ตัวเองใจดีจังเลยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอทำงานก่อนนะ
โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
บ๊ายบายจ้า แฟนก็อยากได้กระเป๋า ค่ารถกูยังยืมเพื่อนเลย กูจะเอาที่ไหนมาให้วะเนี่ย อ๋อ นึกออกละ ฮัลโหลครับพี่ ตอนนี้ผมอยู่หลังบ้านแล้ว ไม่มีใครได้ยิน แมนยู ได้พี่ งั้นผมตามพี่ไปเลยเจ็ดพัน โอเคพี่ พรุ่งนี้เราเจอกัน คนนี้ได้เงินแล้วเว้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะ เสียเหรอพี่ จบการค่ารถกู
เอ้ยนี่มันก็สายนี่ทำไมตียังไม่มา อ้าวตี ทำไมเดินมา
พอดีว่ารถกูโดนยึดว่ะ เมียกูได้มาทิ้งกูอีก
อ้าวแล้วตังค์ที่มึงยืมกูไปล่ะมึงเอาไปทำไร
กูไปเล่นการพนันหมดแล้วอ่ะ กูเห็นคนอื่นเขาเล่นได้ กูก็เลยอยากลองเล่นบ้าง แต่ตอนเนี้ยกูไม่เหลืออะไรเลย กูหมดตัวแล้ว
ฮะ มึงจะบ้าเหรอมึงก็รู้ทั้งรู้ว่าการพนันอ่ะไม่เคยทำให้ใครรวย ก็ยังจะเอาไปเล่นอีก กูไม่รู้จะด่ามันยังไงละ
ชงเพื่อน กูขอโทษ เงินที่กูยืมมึงมา กูจะค่อยๆหาใช้นะเว้ย แล้วกูก็สัญญาอีกว่ากูจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วเว้ย เพราะกูไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเว้ย
เคเคไม่เป็นไร อย่างน้อยๆมึงก็ยังมีงานทำอยู่ ยังมีเพื่อนคนอย่างกูที่คอยช่วยเหลือมึงเสมอ ต่อไปเนี้ยการพนันก็อย่าไปเล่นนะ ปะทำงานกัน
ขอบใจมากเว้ยเพื่อน